ส่งอาหารมาให้พี่เป้ยปานวาดส่งอาหารแมวมาให้เยอะมากแดกทั้งปี
อืม
แมวแดกทั้งปีไม่หมด
เป้ยปานวาดค่ะ ปิดทองหลังพระที่แท้จริงเลยนะคะ มีการคอยส่งอาหารให้กับแมวของแตงโมนิดาค่ะ สวยแล้วก็ใจบุญมากๆ งานนี้จนแอนนายังบอกอีกนะคะว่า ส่งมาให้กินทั้งปีเนี่ย แมวก็ยังกินไม่หมดเลยค่ะ ต้องบอกว่าย้อนกลับไปค่ะ จากกรณีที่ดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นะคะ ได้มีการจากไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ เพื่อนสนิทของแตงโมก็คือแอนนาวรินทร์นะคะ ก็เลยมีการรับเด็กๆ ก็คือเป็นเหล่าน้องแมวทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ เป็นน้องวิกเตอร์ น้องบวย น้องบ๊อบ แล้วก็น้องแบมบี้นะคะ เอามาเลี้ยง เพราะว่าแตงโมรักเหมือนลูกเลยค่ะ ก็เลยให้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของแอนนา ซึ่งเป็นบ้านใหม่อยู่ในความดูแลของแอนนา แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ส่วนบวยเนี่ย คุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของแตงโมรับไปดูแลต่อค่ะกระทั่งล่าสุดคุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลเนี่ยมีการแชร์เป็นคลิปคลิปหนึ่งค่ะ เป็นการไลฟ์สดของแอนนานะคะ ที่มีการเอ่ยถึงเป้ยปานวาดเหมณีค่ะ ที่เธอเนี่ยมีการส่งอาหารแมวมาให้แมวของแตงโมเป็นจำนวนมากเลย โดยในคลิปดังกล่าวค่ะ แอนนาก็มีการเล่าถึงความใจดีของสาวเป้ยด้วยนะคะ ไปชมคลิปนี้กันค่ะ
ส่งอาหารมาให้พี่เป้ยปานวาดส่งอาหารแมวมาให้เยอะมากแดกทั้งปี
อืม
แมวแดกทั้งปีไม่หมด ดังนั้นน่ะถ้าจะถามว่าแอนนาล้มเพราะอะไรแอนนาล้มเพราะไม่ประมาณตน
อืม
แต่ไม่ใช่การฟุ่มเฟือยจากการที่ซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยของตัวเอง
อ่า
เนี่ยค่ะ คือแอนนาก็บอกนะคะว่าพี่เป้ยปานวาดเนี่ยเขาส่งอาหารมาให้เยอะมากๆเลยแมวกินได้ทั้งปี แมวกินทั้งปีก็ไม่หมดอ่ะ ดังนั้นถ้าจะถามว่าแอนนาล้มเพราะอะไร เป็นเพราะไม่ประมาณตนนั่นแหละแอนนาเขาก็บอกแบบนี้ แต่ไม่ใช่การฟุ่มเฟือยซื้อสินค้าของตัวเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เป้ยก็เลยมีการรีโพสต์ขอบคุณคลิปดังกล่าวนะคะ พร้อมกับใส่อีโมจิยกมือไหว้แล้วก็ยิ้มก่อนปิดท้ายด้วยหัวใจสีแดง ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ปิดทองหลังพระจริงๆ ทั้งสวยแล้วก็ใจบุญมากๆเลยค่ะ